มวยคู่นี้พบกันเมื่อ 19 ปีที่แล้วครับนี่คือ ขุนพลสาครพิทักษ์ครับยอดมวยจากเมืองชนอดีตแชมเปี้ยนรุ่นเวลเตอร์เวทนะครับของเวทีราชดำเนินเมื่อปี 2517 และกระโดดข้ามเชือกขึ้นมานี่มีรูปช้างก็คือค่ายเมืองสุรินทร์ครับ Saensak Muangsurin พบกันวันนั้นทั้งคู่อายุ 23 ปีเท่ากันและวันนี้ทั้งคู่อายุ 42 ปีเท่ากัน แสนศักดิ์ก็โดด warm up แล้วยกที่หนึ่งเริ่มขึ้น Saensak Muangsurin นั้นมาซ้ายครับเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด หมัดซ้ายนั้นในยุคนั้นเป็นที่กล่าวขานกันเหลือเกินครับว่าโดนตรงไหนเน่าตรงนั้น ดู ขุนพลสาครพิทักษ์ครับ ตั้งการ์ดแข็งแกร่งทีเดียวเพราะว่าต้องระวังหมัดซ้ายของแสนศักดิ์ให้ดี กรรมการก็น้ำหนักไล่ๆกันนะครับเวลเตอร์เวทนะครับกรรมการศักดาส่องแสงอดีตนักมวยสมัครเล่นทีมชาติไทยเดี๋ยวนี้เป็นพันตำรวจเอกแล้วครับนักกอล์ฟฝีมือดีด้วยครับระดับ single handicap หรือว่า แต้มต่อตัวเดียวแล้วครับ กาดกันแหมไกลเหลือเกินคู่นี้ ขุนพลก็เสียวไส้หมัดซ้ายครับ ขุนพลนี่ก็ซ้ายทั้งแท่งเหมือนกัน เขี่ยข้างล่างสักทีหนึ่ง ตอนได้แชมเปี้ยนนั้นขุนพลได้มาจากกระเวกขวัญใจชนบทนะครับ แล้วก็ไปเสียให้สถานฟ้าสอประทีป แสนศักดิ์นี่แชมเปี้ยนทั้งไทยและสากล สากลนั้นแชมป์โลกครับ ดูเขี่ยข้างล่างสักทีหนึ่งว่าจอนยาวเลยนะครับ <laughs> มีการเขี่ยขาหลอก จอนยาวยังกับเหินฟ้าสอนรามเทพิทักษ์หรือว่าพี่ทองเจอทีเดียว ทีบขุนพลไม่เข้าครับหมุนออกข้างจ้วงสักทีหนึ่งแล้วแสนศักดิ์ระวังครับซ้ายของแสนศักดิ์นี่ต้องระวังให้ดีแล้วหน้าตาแสนศักดิ์นั้น จ้องให้ตาเขม็งทีเดียวครับ ใครสมาธิไม่ดีนี่ก็ มีสิทธิ์หล่นได้โอ้โหสะบัดแข้งขวาเกือบเข้าปาก จ้วงแล้วครับจ้วงแล้วดูครับ ต่อยแล้วนี่ถ้าผิดนี่กว่าจะดึงกลับมาช้าหน่อยครับ ขุนพลก็พยายามโต้หมัดเหมือนกัน แม่ดูกาดตั้งกาดแข็งเกร็งเลยนะครับ ขุนพลนี่ปะทะมาแล้วทั้งสิ้นครับไม่ว่าจะเป็นวิชาน้อยนี่ชนะมา2ครั้งเตะสิริมงคล ลูกสิริพัฒน์นี่ขาหักเลยนะครับแต่ว่ากรรมการไม่รู้ว่าขาหัก ไล่สิริมงคลลงจากเวทีข้อหาชกไม่สมศักดิ์ศรีซะนี่ อภิเดชวัยปลายก็เคยเจอกับขุนพลสาครพิทักษ์มาแล้ว แสนศักดิ์นี่ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณครับ แฟนๆรู้จักเขาดี จ้วงกันแล้วโอ้โหซ้ายกับซ้ายครับ เขี่ยข้างล่าง นี่เป็นยกที่หนึ่งครับมวยคู่นี้ชกกันเมื่อ19 ปีที่แล้ว รายการนั้นก็รายการใหญ่ทีเดียวนะครับศึกเจ้าตะวันออก คุณนภานาคประถมเป็นผู้จัดแต่ว่า ตอนนี้คุณนภาก็เสียชีวิตไปแล้วครับโอ้โหวางแข้งซ้ายทีหนึ่ง เสียชีวิตเพราะว่า โดนยิงนะครับโดนยิงเสียชีวิตปี 2523 การสับมือว่าชกได้ หมดยกที่หนึ่ง มาถึงยกที่สองครับชมกันต่อท่านผู้ชมจับตาดูให้ดี มวยคู่นี้ไม่มี3 4 5ครับจบลงที่ยกนี้ แสนศักดิ์ก็เดินย่อเข้าหานะครับ ไหล่กว้างครับมวยหมัดหนักที่ต้องไหล่กว้าง วางแข้งกะเตะเด็ดยอดเลยนะครับเตะก้านคอ เล่นกันถึงหลับไหลไม่ได้สติ แม่แต่ว่าการมวยเกร็งเหลือเกินบวกแล้วครับ วางแข้งที่โอ้ย เตะสูงเกินไปครับ เสียศูนย์ มวยมาก่อนนี่แม่ตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวนี้ละรูปร่างขนาดนี้ไม่ค่อยมีแล้วครับ126 ปอนด์นี่หาว่าเป็นมวยยักษ์ซะแล้วเดี๋ยวนี้จ้วงดูครับไม่มีช้าตามเลยครับ ท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีครับมวยคนนี้จบลงที่ยกนี้ จบแบบไหนครับจ้วงจ้วงแม่ต่างคนต่างเฉียดไปเฉียดมา เตะกราดข้างล่างแทงเข่าซะทิ้งฟันศอกตาม แค่เฉียดเฉียด ยังไม่จะจะครับเตะล่างสักทีหนึ่งฟันศอกเอาแล้วครับเตะซ้ายฟันศอกซ้าย ขุนพลเริ่มจะไม่กลัวแล้วครับแต่ว่าเขาว่ากันว่าเจอกับมวยหมัดหนักนี่ต้องกลัวเอาไว้บ้างครับ อย่ากล้าเกินไปกล้าเกินไปแล้วบางทีหลวมครับป๊อกเดียวหลับไปเลยครับ นอนหลับฝันดี เขี่ยข้างล่างต้องระวังครับแหมฟันศอกจ้วงเอาแล้วครับจ้วงคืน ผมไม่กลัวคุณ ยิงหมัดฟันศอกโอ้โหโต้ด้วยศอกเลยครับเตะเจาะยางจิ้มหมัดเอาแล้วครับต้องระวังครับหมัดซ้าย ต่างคนต่างมีหมัดบวกกันแล้วครับ เจาะยางทีหนึ่ง ขุนพลเริ่มไม่กลัวครับเอาแล้วครับบวกกัน บวกกันแล้วครับฟันศอกซ้ายสู้กับหมัดซ้ายยิงหมัดซ้ายอัปเปอร์คัต แหมยอดมวยเมืองชลเจอกับยอดมวยเมืองเพชรบูรณ์ เตะเจาะยางจิ้มหมัดเอาแล้วครับต้องระวังนะครับ หมัดแสนศักดิ์นี่ต้องอย่าไปโดนจุดโฟกัสเข้าครับโดนแล้วนี่แม่ไม่อยากลุก โป้งเดียวหล่นครับเอาแล้วครับแทงสวยมากตรงนี้แสนศักดิ์วางแข้งคืนแข้ง รุกไล่เข้ามุมจ้วงหมัดแล้วเอาแล้วครับบวกหมัดกันแล้ว แสนศักดิ์ต้องถอยกะเน้นๆยังไม่ได้จังหวะครับ อย่ากระพริบตาครับมวยคู่นี้น็อกตรงนี้ครับยกนี้ ซ้ายโดนแล้วครับเข้ากรามครับหล่นลงไปเลยครับกรรมการนับ6 7 8เอาละครับชกได้ครับสะบัดคอสักทีไล่ความมึนแสนศักดิ์เอาละครับขวาค้ำซ้ายจ้วง แหมลูกนี้ไปขาไขว้กันเองครับล้มไปไม่ได้โดนหมัดครับเอาครับแสนศักดิ์เงื้อซ้ายมาจากบ้านแล้วจ้วงจ้วงอีกทีหนึ่งขวาทีหนึ่งเอาละครับจะแกว่ง ซ้ายขวาโอ้ยโดนสามหมัดโอ้โหหมดสภาพเลยครับลูกนี้กรรมการนับ ขุนพลพยายามจะลุกไหวไม่ไหว8 9 10ไม่ไหวครับ น็อกเอาไปเลยครับ โอ้โหโดนชุดใหญ่ๆคุณสนองรักอนิตเสียชีวิตไปแล้วนะครับกำลังมาช่วยนวดให้ขุนพลเหมือนกัน กลับมาดูภาพช้าครับ วางแข้งแทงตรงนี้สวยครับเข้าเต็มหน้าท้องทีเดียวครับขุนพลแทงสวยมาก แสนศักดิ์พยายามจะเน้นหมัดตรงนี้แหละครับแต่ว่าขุนพลโต้แข้งโต้หมัดเสร็จแล้วก็หมุนออกไปได้ครับ นี่ครับจ้วงเสร็จแล้วก็หมุนออกจากมุมอับไปได้แม่ชกแบบว่ายน้ำครับชกป้องกันตัวแล้วหมุนออกไป แต่มาถึงตรงนี้ครับซ้ายตรงเข้ากรามนะครับดูครับ หล่นเลยครับซ้ายจ้วงเข้าไปและชุดนี้ครับ ขวานั้นวัดระยะนะครับ มี3หมัดสุดท้ายครับที่คามุมนะครับเต็มเต็มทั้งสิ้น1 2 3นี่ครับ โอ้โหสิ้นสภาพเลยนะครับน็อกเอาท์ในยกที่2